สวัสดีครับ เคยรู้สึกเคว้ง ไม่มีเป้าหมายในชีวิตบ้างไหม หมดพลังไปกับปัญหาที่ผ่านเข้ามา เราคนหนึ่งแหละที่เป็นอยู่ มันจะรู้สึกหม่นหม่น เหมือนมีอะไรบางอย่างมันหายไป แล้วเราก็นึกขึ้นได้ การเดินทางอาจทำให้เราได้มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง การได้ลองขับรถลุยฝน ทำอะไรที่แปลกออกไป แตกต่างไปจากเดิม นอนตื่นสายๆ แบบไม่สนใจพระอาทิตย์ขึ้น มันก็เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับชีวิตเราอย่างมากเลยนะ บางครั้งความกลัวการออกเดินทาง อาจมาในรูปแบบของสภาพอากาศ นั่นอาจทำให้เราไม่กล้า ที่จะออกเดินทาง เพียงเพราะกลัวฝนที่จะทำให้เราเปียก กลัวแดดร้อนๆแผดเผา กลัวความเย็นเยือก การเดินทางในครั้งนี้ เป้าหมายจริงๆ ก็คงแค่อยากพาร่างกายออกไปนั่งโง่ๆ อยู่บนเขาสักลูกนึง แต่ความจริงไม่ว่าจะนั่งตรงไหนก็โง่ไม่ต่างกันนะ หืม ซึ่งดอยช้างเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียว โดยพวกเราเนี่ยตอกสมอที่ลานกางเต็นท์ชมตะวัน อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ปล่อยให้บรรยากาศรอบๆ พาร่างกายเคลื่อนไหวท่วงท่าที่แปลกประหลาด และให้ใจล่องลอยไปกับลมเย็นๆ ที่คอยพัดผ่าน เราจะได้รับแนวคิดใหม่ๆ ที่ทำให้มุมมองชีวิตของเราเปิดกว้างมากขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้เราได้เข้าใจตัวเอง และคนอื่นได้ดียิ่งขึ้นเช่นกัน
Searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions the world honestly
โลกคือดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักได้จากการบอกเล่า แต่คนเราจะต้องเดินทางท่องเที่ยว เพื่อทำความรู้จักกับมันด้วยตนเอง ขอบคุณเพื่อนร่วมทาง ซึ่งอาจจะเป็นทั้งคนรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่คุณก็มีจุดหมายปลายทางเดียวกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พิเศษมาก การเดินทางไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน เหนื่อยไปด้วยกัน ถึงจุดหมายไปพร้อมๆกัน รอยยิ้ม ความช่วยเหลือ การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างการเดินทาง สำหรับเรา มิตรภาพ คืออีกหนึ่งรางวัลที่เราสมควรจะได้รับมัน
Gotta get through this, life is a nuisance, tie up
การเดินทางจะสิ้นสุดลงไม่ได้กลับบ้าน ค่อยๆทิ้งตัวลงนอนกับหมอนนุ่มๆ นึกถึงเรื่องราวการเดินทางที่ผ่านมา และนั่นจะเป็นพลังให้เรามีแรงสู้ต่อกับวันพรุ่งนี้เสมอ
Not everyone in life has got a halo. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart.